ดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะพี่โจก็จะมาไลฟ์นะคะ อธิบายเรื่องบทความที่ สิบเอ็ด นะคะการสอบถามตำแหน่งงาน อันนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเนาะที่เราจะไปเจอบ่อยเลยในในสนามสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกพกพนี่ชัวร์เลยนะคะ ท้องถิ่นนะคะท้องถิ่นหรือว่าครูเนาะมันเป็น part ของจดหมาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราแน่นอนนะคะ ก็คือเกี่ยวกับพวกการทำงานอะไรพวกนี้เนาะมันก็คือเกี่ยวข้องเลย ถ้าเป็นบทความยาวเนี่ยมันก็จะเป็นบทความพวกสิ่งแวดล้อมอ่าพวกอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะพวกมลภาวะอ่ามลพิษทางอากาศอะไรพวกนั้นอ่ะมันจะเป็นแนวนู้นไปนะหรือบางครั้งก็จะมีพวก economic เศรษฐกิจอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวข้อสอบของบทความสั้นนะอ่ะโอเค เรามาฝึกด้วยกันนะคะ นี้เล็กไปหรือเปล่าคะหรือว่าได้แล้ว อันนี้เล็กหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าได้แล้วอ่ะบทความนะคะ บทความที่ สิบเอ็ด เรื่องการสอบถามตำแหน่งนะคะ asking นะคะ asking about job opening นะคะ asking about job opening ก็คือ asking ที่มาจากคำว่า ask นะคะ ask แปลว่าถามนะคะ สอบถามเกี่ยวกับ job job ก็คืองาน opening ก็คือการเปิดนะก็คือเหมือนกับว่าเออถามถามว่าเออมีงานไหนทำบ้างช่วงนี้ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขั้นแรกเลยนะคะขั้นแรกเลยที่ตัวเองต้องทราบก็คือเรื่องของผู้เขียนนะคะ คือผู้เขียนเนาะว่าเอ๊ะข้างที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นที่อยู่ของใครนะคะ ก็คือที่อยู่ข้างบนเป็นที่อยู่ของผู้เขียนลำดับต่อมาเนี่ยก็เป็นวันที่นะคะ และอันอันล่างเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าแรกเนาะอันล่างเนี่ยก็จะเป็นผู้รับผู้รับสารของเรานะคะ ผู้เขียนนะคะ ผู้รับผู้รับเนาะแล้วก็เราก็สังเกตดูว่าเขามีบอกไหมว่าผู้เขียนเนี่ยนะคะตำแหน่งงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเลยนะคะ Jerick นะคะ Rodriguez นะคะ ก็ที่อยู่เลย หนึ่ง สอง สาม Main Street Anytown นะคะ California หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบอร์โทร ตัวนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ อันนี้เป็นเป็นอีเมล address เนาะแล้วก็วันที่นะคะ วันที่เราก็ต้องสังเกตเหมือนกันเนาะวันที่มันจะอยู่ตรงนี้ คือบางครั้งในจดหมายเนี่ย เหมือนเขาบอกว่าเออ ถ้าเป็นจดหมายสมมุติว่าเป็นจดหมายตอนตอบรับการสัมภาษณ์ใช่ไหม ถ้าในจดหมายเขาเขียนว่าประมาณว่าเอออาทิตย์หน้าคุณมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนะ ไอ้คำว่าอาทิตย์หน้าของเราเนี่ยเนาะ อันนี้พี่จะสมมุตินะ เออในในกรณีที่บอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณมาสัมภาษณ์งานนะ ในโจทย์ก็อาจจะมีว่าเอออาทิตย์หน้าที่เข้าหมายถึงเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ เราก็ต้องไปดูวันที่เขียนจดหมาย แล้วก็บวกเจ็ดเข้าไป อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือบางคนอ่ะแล้วอาทิตย์หน้าใครจะไปรู้ว่ามันเริ่มมันเริ่มนับตั้งแต่วันไหน ก็คือมันเขียนตั้งแต่ตรงนี้ไงนะนี่ก็คือเป็น keyword ของวันที่เนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นที่อยู่ของผู้รับ นะคะเป็นที่อยู่ของผู้รับผู้รับเนี่ยเราต้องสังเกตนิดนึงว่าเอ๊ะผู้รับเนี่ยมีบอกตำแหน่งไหมนะคะมีบอกตำแหน่งไหมอย่างอย่างตัวนี้ฉบับนี้เนี่ยก็คือเป็นคุณบ๊อบบี้ลีนะคะเป็นคุณบ๊อบบี้ลีเป็น Chief Technology Officer นะคะก็เป็นประธาน Chief คำนี้เป็นประธานเนาะแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีนะคะก็คือเขียนถึงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีนะคะบริษัทอะไรคะก็ขึ้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ The American Company นะคะก็คือเป็นบริษัทอเมริกันนั่นเองก็ที่อยู่ หนึ่งสองสาม Business Road นะคะ อาร์ ดี ทีนี้ก็คือถนน แล้วก็ Business City นะคะ New York นะคะ five four three two one เขาดาวเลยเนาะอ่ะคำขึ้นต้นนะคะก็ Dear นะคะ Lee นะคะ Dear คุณ Lee ปั๊บปั๊บแล้วก็มาดูเนื้อหานะคะมาดูเนื้อหากันต่อเนาะอันนี้เราได้แล้วว่าหัวหัวข้อหัวข้อของจดหมายผู้รับผู้เขียนนะคะผู้รับผู้เขียนเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็วันที่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่โจขออนุญาตเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเอ๊ะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะภาพชัดเสียงชัดส่งหัวใจมาให้พี่โจหน่อยจ้าภาพชัดเสียงชัดนะคะส่งหัวใจมาให้หน่อยค่ะเนาะภาพชัดเสียงชัดส่งหัวใจให้หน่อยตะแรมตะแรมตะแรมชัดไหมเอ่ยสัญญาณชัดไหมคะเสียงชัดไหมคะชัดไหมชัดนะชัดเนาะโอเคนะคะโอเคอ่ะไปต่อเนาะ um, the American company has been recognized นะคะ recognized อันนี้ก็ตัว T เนาะ as one of the best places to work in the country for I T professionals นะคะก็อันนี้มืออาชีพจุดตรงนี้เนาะอ่ะก็เขาบอกว่าบริษัทอเมริกันเนี่ยได้ได้รับการตอบรับนะคะได้รับการตอบรับว่าได้รับการยอมรับก็ได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ place to work สถานที่ทำงานที่ the best ดีที่สุดนะดีที่สุดในประเทศในด้านของความเป็น professional ความเป็นมืออาชีพด้าน ไอ ที อ่ะก็คือเหมือนเราจะไปของานเขาใช่ไหมมันก็ต้องมีการอวยก่อนใช่ป่ะมันก็มีอวยก่อนว่าเออทำไมถึงอยากจะมาทำที่นี่อวยก่อนนะคะอันนี้ก็บอกต่อ you have the deliberately deliberately set out to create this culture ก็ประมาณว่าคุณได้นะคะคุณได้ set out คุณได้ทำมัน set out คือสร้างคุณจงใจที่จะสร้างวัฒนธรรมนี้ขึ้นมาประมาณว่าคือแบบเออบริษัทนี้ก็คือแบบใช้ความเหน็ดเหนื่อยในการทำให้มันมี ทำให้มันเป็น professional อารมณ์นั้น And it show แล้วมันก็สำเร็จ และมันก็เห็นแล้ว It is my understanding that you have been deluged with คำนี้ค่ะ คำศัพท์น่าสนใจ deluged with เต็มไปด้วยนะคะ ท่วมท้นไปด้วยเนาะ เต็มไปด้วย อ่า เต็มไปด้วยอะไรเอ่ยนะคะ resume นะคะ resume resume since Computerland released their list of the best companies at which to work นะคะ ก็บอกว่า เออ ตามความเข้าใจของฉันนะอ่าวิจะย้อนนิดนึง It is my understanding นะคะ ตามความเข้าใจของนั้นฉันนะ ว่าคุณเนี่ยนะคะ คุณเนี่ย ได้รับ ได้รับอะไร ได้รับ resume นะคะ ก็คือประวัติย่อ resume นั่นแหละ คือแบบเยอะแยะมากมาย ทำไมถึงได้รับเยอะแยะมากมาย คือมันเต็มไปหมดเลย ไอ้ประวัติย่อเนี่ย ประวัติย่อของคนสมัครงานเนี่ย มันเต็มบริษัทคุณไปหมดเลย ทำไมเหรอ ก็เพราะว่านะคะ เพราะว่าบริษัทนะคะ หรือตั้งแต่ตั้งแต่บริษัท Computerland นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ก็เป็นนามเฉพาะเนาะ released release แปลว่าปล่อยออกมา ปล่อยอะไรเอ่ย ปล่อยรายชื่อของบริษัทที่ดีที่สุดที่จะทำงานนะคะ ประมาณว่าบริษัท Computerland เนี่ยได้จัดอันดับบริษัทที่เป็นสถานที่ที่แบบดีที่สุดสำหรับการทำงาน Mine is one more ของฉันนะคะ mine คำนี้ก็คือของฉันนะคะ อะไรของฉันก็อันนี้แหละ resume นี่แหละที่เราพูดถึง Mine is one more ของฉันก็เป็นอีกหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือฉันก็ด้วยนะคะ ส่งเข้าไปอีกก็ทีนี้ก็เต็มไปด้วย resume ไปอีกเนาะ But I do have some experience that is hard to come by that is hard to come by and sets me apart from my peers นะคะ แต่ว่าฉันนะอ่าแต่ว่าฉันนะมี some experience ประสบการณ์นะคะที่มันเข้าแบบได้มายากนะ it's hard to come by คือได้มายาก and set me แล้วก็ทำให้ฉันเนี่ย set me apart ทำให้ฉันเนี่ยแยกออกมาจาก my peers my peers นะทีนี้ในที่นี้ก็คือถ้าแบบเราสนิทกันก็คือหมายถึงกลุ่มเพื่อน แต่อันนี้ก็คือเขาหมายถึงในกลุ่มรายชื่อคนสมัครงาน เพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามันมาแบบเป็นไงคะ เต็มไปหมดไงไอเรซูเม่ของเขาเนี่ยเต็มไปหมดมีแต่คนส่งมา เขาก็เลยบอกว่าเออของเขาพิเศษนะ ลองดูซิว่า เออพิเศษยังไงนะคะ My I T experience gives นะคะ gives me a unique ability to apply นะคะ to apply technology in all its forms นะคะ to business processes ก็บอกว่าประสบการณ์การทำงานนะคะประสบการณ์ด้าน ไอ ที ของเขาเนี่ยทำให้เขามีความสามารถที่มัน unique unique ก็คือหนึ่งเดียวนะคะ ability ก็คือความสามารถ ความสามารถที่มันแบบเฉพาะมันแบบมันหนึ่งเดียวมันเฉพาะ to apply technology นะคะที่จะเข้าที่จะเอาไปใช้อะนะคะกับเกี่ยวกับเทคโนโลยี in all form ทั้งหมดนี้ก็คือนะคะ in all its form ก็คือประมาณว่ามีดังนี้ to business processes นะคะการดำเนินธุรกิจนะคะก็คือมันแบบคือประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันเหมาะสมกับการดำเนินกิจการใดๆในด้านธุรกิจนั่นเอง Some of my business process knowledge include นะคะ some of นะคะเขาบอกว่าหนึ่งส่วนในนะคะบางส่วนเกี่ยวกับอะไรความรู้ด้านการดำเนินงานทางธุรกิจของเขาประกอบไปด้วยอ่ะความรู้ของเขามีอะไรบ้าง accounting นะนี่มีความมีความหมายด้านบนนะมียกล้อความหมายให้ด้วย accounting finance การเงิน facilities การอำนวยความสะดวกหรือ inventory control การควบคุมคลังสินค้า budgeting การงบประมาณนะคะ vendor management การจัดการกับผู้ขาย and various operational processes และนะคะและขั้นตอนทางทางปฏิบัติการเนี่ยอีกมากมายนะคะหลากหลายมากมาย various นะคะ processes ก็คือการดำเนินงานนะคะ operational ก็คือทางปฏิบัติเนาะโอเคทีนี้อ่าประสบการณ์เยอะจริงๆนะคะทีนี้เขาบอกว่า I have experience with merger นะคะ acquisition events high growth challenges technology replacement projects and I T process improvement เขาบอกว่าเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการควบรวบกิจการนะคะอันนี้ก็คือต้องจำเนาะคำศัพท์เนี่ย merger acquisition event นะคะการเข้าซื้อกิจการ high growth challenge นะคะก็คือเป็นความท้าทายเป็น challenge ที่มันเติบโตได้สูงมากนะคะแล้วก็ technology technology replacement project เราแปลจากหลังมาหน้านะคะโครงการทดแทน replacement เนี่ยทดแทนทดแทนอะไรเทคโนโลยีเนาะโครงการทดแทนเทคโนโลยีเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรมันคืออะไรโครงการทดแทนทดแทนเทคโนโลยีเนี่ยเอาวันนี้ตะกุกตะกักเนาะ <laughs> นะ ก็คือเป็นโครงการทดแทนเทคโนโลยีต่างๆ ก็เหมือนกับว่าคงคงจะประมาณว่าเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาแทนหรือเปล่านะคะ and I T process improvement แล้วก็ improvement แปลว่าการพัฒนานะคะขั้นตอนการ process ขั้นตอนการดำเนินงานด้าน ไอ ที I have delivered large อันนี้ large ไปยกล้ออยู่ด้านบน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแก้ตรงนี้นิดหนึ่ง ตัวเองแก้ไปในหนังสือด้วยนะคะ uh, large นะคะ large large ที่แปลว่าใหญ่อะเนาะอืมนะคะ large นะคะ I have delivered large technology project on uh, schedule นะคะ schedule นะคะ schedule on budget and in alignment with the business strategy นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนส่ง ฉันได้ส่ง ส่งอะไร โครงการเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะคะโปรเจกต์ด้านเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ย on schedule นะ on schedule ก็แปลว่าตรงเวลานะคะ on budget ก็คือตามงบประมาณ แล้วก็มีการ alignment นะคะมีการเขาเรียกอะไรคือการทำงานของเขาเนี่ย alignment มีการจัดตำแหน่ง มีความสอดคล้อง อ่ะ สอดคล้องดีกว่า เนาะอ่ะ slash นะคะ น้องเพิ่มเข้าไปในหนังสือนะ alignment นะคะ มีความสอดคล้องกับธุรกิจนะคะ อะไรธุรกิจ strategy กลยุทธ์ของ business กลยุทธ์ทางด้านธุรกิจนะคะ strategy business เราแปลจากหลังมาหน้าอย่าลืมนะคะ คือคำนามสำคัญที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยส่งโปรเจกต์นะโครงการเกี่ยวกับเทคโนโลยีขนาดใหญ่ๆเนี่ยเป็นคนตรงเวลานะ ส่งตรงเวลานะ on schedule นะ ตรงแบบตรงตามงบประมาณที่ได้มานะ แล้วก็มีความ alignment with มีความสอดคล้องกับกลยุทธ์ทางด้านธุรกิจนะ Companies I have worked for include บริษัทต่างๆนะคะ หลายบริษัทเลยเนาะ อันนี้ถ้าเป็นเอกพจน์เนี่ยก็คือ C O M P A N Y นะคะ Company I have worked นะคะบริษัทที่ฉันได้ทำงานเนี่ย for include ประกอบไปด้วย I C M H A P I B X นะคะ แล้วก็ S E D นะคะ ตัวเองสังเกตเนาะ เวลาเขาเล่าประสบการณ์เนี่ย เขาจะใช้ have three have three คือ present perfect ถูกถูกถูกไหมจำได้ปะอันนี้เนี่ย ถ้ารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยแม่นเรื่อง grammar เนี่ย ตัวเองไปดูอังกฤษโคตรง่ายหนึ่งก่อนนะนะอังกฤษโคตรง่ายหนึ่งสองพวกนั้นน่ะก็คือมีมีคลิปสอนฟรีทั้งหมดนะคะ I have worked นะคะ I have worked นะคะคือฉันได้ทำงาน คืออยู่ในรูปของ present perfect นะคะ present perfect พวกนี้เนี่ยเอาไว้เล่าอะไรจ๊ะ เอาไว้เล่าประสบ การนะคะ have วี สาม ไว้เล่าประสบการณ์อ๋อแล้วก็พี่จะมีกลุ่มนั้นด้วย กลุ่มสอนพื้นฐานอะนะคะ พื้นฐาน สามสิบ บาท อันนี้ก็คือถ้าแบบพื้นฐานแบบไม่ได้เลยเนี่ย แนะนำให้เข้านะคะ พื้นฐาน สามสิบ บาท แล้วก็ทำโจทย์ใน ห้าสิบ บาทเนาะ สามารถเข้าได้กลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้ หรือจะเข้าทั้งสองกลุ่มก็ดีนะคะอ่ะต่อไปเขาบอกว่า I would appreciate an opportunity นะคะ อันนี้โอกาส ฉันขอขอบคุณนะคะ would appreciate นะคะ ฉันขอขอบคุณโอกาสนะคะ แบบว่าฉันแบบอยากจะได้โอกาสนะคะ อยากจะได้โอกาส to talk with you นะคะ ในการคุยกับคุณหรือ someone in your organization หรือใครสักคนหนึ่งก็ได้ในองค์กรของคุณ to see ในการพิจารณา see คำนี้จริงๆแปลว่าเห็น ถ้าแปลให้สวยงามก็คือ เพื่อพิจารณา where my skill set would be นะคะ of the greatest benefit to your company ก็บอกว่าเอออาจจะแบบส่งใครมาก็ได้ในองค์กรของคุณเนี่ย เพื่อพิจารณาว่า เอ๊ะ ประสบการณ์ของฉันเนี่ยเหมาะสมกับอะไรที่จะทำให้เกิด benefit ผลประโยชน์ที่มัน greatest ใหญ่หลวงที่สุดสำหรับบริษัทของคุณนะคะ sincerely ด้วยความเคารพนะคะ อันนี้ก็ที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ ก็มีการลายเซ็นมีการอะไรไปเนาะอ่ะทีนี้ก็มาดู question เนาะทีนี้จริงๆเนี่ยเวลาเราทำข้อสอบบทบทความทำข้อสอบบทความอังกฤษใด ๆ เลยเนี่ย ตัวเองต้องไปอ่านโจทย์ก่อน ที่ชีวิตโจข้ามขั้นไป ตัวเองต้องไปอ่านโจทย์ก่อนเลย ไปอ่านโจทย์ปั๊บแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยไว้ แล้วรอบสองเนี่ยตัวเองก็จะได้แบบไม่ต้องมานั่งแปลภาษาอังกฤษยังไง อย่างเช่น who writes this letter เราก็จดว่าใครเขียนนะที่สำคัญก็คือต้องเขียนให้อ่านออกนะ แต่ไปมาๆอ่านลายมือตัวเองไม่ออกนะ Who is the recipient, uh, recipient of uh, the letter? ใครเป็นคนรับจดหมายนะคะคนรับเราก็จดไปคนรับ Who what position does he apply for? ขีดเส้นใต้คำว่า apply for สมัครนะคะ apply for สมัครงานตัวที่เราจะเจอบ่อยๆเนี่ย apply to นะ apply to ตรงนี้ apply to ก็คือใช้กับ อย่างเช่นเขาบอกว่า เออ กฎหมายเมืองไทยนะ มัน apply to คนจน โอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ apply to มันใช้กับคนจน อย่างเงี้ยคำว่า apply to เนาะ แต่ถ้า apply for ใช้สมัครงานเนาะ ต่างกันตรงตำแหน่ง for กับ to โอเค อันแรก อ่ะ ใครเขียนค่ะ ก็ Derek นะคะ Derek Rodriguez นะคะ ใครเป็นคน recipient นะคะ recipient ใครเป็นคนรับ Bobby Lee นะคะ แล้ว what position ตำแหน่งอะไรที่เขาสมัครเนาะตำแหน่งเขาบอกตำแหน่งไหม ไม่บอกเนาะ any position นะคะ that fit his talent นะคะ ก็ ตำแหน่งใดๆที่เหมาะกับนะ fit ทำนี่ไม่ได้แปลว่ารัดนะ แปลว่าเหมาะนะ เออแล้วบอกว่าถ้าฝรั่งไปชมว่าเออเสื้อนี้มัน fit you นะ เราแบบเฮ้ยเสื้อมันฟิตมันแน่นไปเหรอ จริงๆมันก็คือมันเหมาะนั่นเองนะคะ มันเป็นความหมายบวกนะคะ ไม่ได้แบบแน่นรัดแหมใส่เสื้อสรัดติ้วฟิตจังเลยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ของเรานี่จะออกแนวแบบ negative นิดนึงใช่ไหมมันแน่นมันติดตัวอย่างเงี้ย จริงๆก็คือมันพอดีนะ his talent จะหา talent แปลว่า แปลว่าอ่าเขาเรียกความสามารถนะคะ แปลว่าความสามารถ โอเค อ่ะ เป็นไงบ้าง อ้าว เสียงหาย อันนี้เสียงหายเหรอคะ เสียงมาหรือยังเอ่ย ถึงไหนเมื่อกี้เสียงหายถึงไหน มันเกิดอะไรขึ้น What happened เสียงหายถึงไหนคะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ้าว อธิบายมันอยู่คนเดียวเลย ไม่ได้ดูคอมเมนต์ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวตรงไหนคะ เสียงหายถึงไหน เสียงหายถึงไหนคะ เมื่อกี้ถึงจุดด้านไหน ถึงตรงไหนเอ่ย อ่ะ เสียงมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวนะ เสียงมาแล้ว ได้ยินหรือยัง ได้ยินหรือยัง ถึงตรงไหนเมื่อกี้ อธิบายถึงตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวอธิบายใหม่ก็ได้ มันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย <laughs> เสียงหายไปนานมากเลยนะเนี่ย โอ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวอธิบายใหม่ก็ได้ค่ะ ถึงตรงไหนแล้วนะ เสียงหายถึงตรงไหนเอ่ย เสียงมาแล้วนะคะ คือทันไหม ทัน ทันจบไหมเมื่อกี้ ทันจบไหม หรือว่าต้องอธิบายตรงไหนเพิ่มเติม อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวพี่โจ อ่า อีกรอบนึงแล้วกัน เอาแบบคำศัพท์เนาะ เอาคำแบบคำศัพท์เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค ไม่ได้ดูคอมเมนต์ขออภัยค่ะ แบบอธิบายมันเกินไป อ่ะ โอเค เราทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ คือพี่โจไม่ถนัดกับ อ่า ไอจอใหม่ที่ ที่ Facebook เขาทำไอตัวแดชบอร์ดตัวใหม่เนี่ยไม่ถนัดเลย มัน มันดูจอแล้วมันเยอะแยะไปหมดไง อ่ะ โอเค เดี๋ยวทบทวนคำศัพท์นะคะ ทบ ทบทวนคำศัพท์นะ โอ้โอ้เยอะไป เยอะไป เมื่อวานเราเรียนเรื่อง economy ไปทบทวนด้วย economy นี่คำศัพท์ คำศัพท์น่าสนใจเหมือนกันนะ สำหรับสนามสอบปีนี้เนาะ แล้วก็เรื่องการสอบถามตำแหน่งงานเนี่ย พี่โจก็ว่า อืม ก็ ก็ ก็เหมือนกันนะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าตัวเองแบบไม่แม่นภาษาอังกฤษนี่แบบไม่ไหวจะเคลียร์เลย ก็คือแนะนำให้ไล่ดูวิชามารทั้งหมดนะ คือไม่ ไม่ได้บังคับให้ซื้อหนังสือนะคะ แต่ถ้าซื้อหนังสือก็ดีเหมือนกันเนาะ จะได้แบบช่วยๆกันแบบนี้นะ อ่ะ อีกรอบนึงค่ะ สอบถามตำแหน่งงานนะคะ ก็คือ asking about นะคะ ถามเกี่ยวกับ job opening งานที่เปิด เปิดเนี่ย งานที่แบบว่างอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ด้านบนก็เป็นผู้เขียนเนาะ รอง รองลงมาก็เป็นวันที่นะคะ แล้วก็ผู้รับเนาะ แล้วก็มีคำศัพท์เนาะพี่จะทบทวนคำศัพท์นะ recognize นะคะได้รับการยอมรับหรือตอบรับนะคะหรือได้รับการนึกถึงก็ยังได้นะคะ place to work นะคะสถานที่เพื่อการทำงาน professional อาชีพอย่างมืออาชีพนะคะ deliberately นะคะจงใจ อย่างจงใจอย่างตั้งใจ set out to create นะคะในการวางแผนเพื่อสร้าง this culture วัฒนธรรมนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็ทำทุกอย่างเพื่อความเป็น professional ของบริษัทเขานะคะแล้วก็มีคำอื่นอีกไหม อันนี้ deluged with เต็มไปด้วย ท่วมไปด้วย เยอะไปด้วย มโหฬารไปด้วยนะคะ deluged with นะคะอ่าฮะ ต่อไป resume resume ก็คือประวัติโดยย่อนะคะ ประวัติโดยย่อ resume นั่นเองนะคะเพราะว่านะ since เนี่ยเราแปลว่าเพราะว่าก็ได้เนาะหรือเราจะแปลว่าตั้งแต่ก็ได้ ก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายเนาะจากบริบทนี้นะคะ เพราะว่า Computer Land นะคะก็คือบริษัทใช่ไหมมันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนาะเราก็แบบตัวพิมพ์ใหญ่นี่ก็คือเล็งเลยว่ามันเป็นชื่อเฉพาะ released นะลงท้ายด้วย s ตามด้วย ed ออกเสียง t นะคะ released ปล่อยออกมานะคะ ปล่อยออกมาปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีคำศัพท์ปั๊บปั๊บปั๊บ experience ประสบการณ์นะคะประสบการณ์ hard to come ได้มายากนะคะ set me apart ทำให้ฉันต่างออกไป set me apart นะคะ peer peer ก็คือกลุ่มเพื่อนกลุ่มกลุ่มทีมสมัครงานทั้งหลายนะคะกลุ่มทีมสมัครงานเนาะ ability ability ความสามารถนะคะอ่าต่อไปต่อไปต่อไป business processes นะคะการดำเนินงานทางธุรกิจแปลจากหลังมาหน้าเนาะนะคะแล้วก็ knowledge ความรู้ include ประกอบด้วย อันนี้ต้องท่องเลย accounting การบัญชี finance การเงิน facilities การอำนวยความสะดวกนะคะ inventory control การควบคุมสินค้าคงคลัง budgeting งบประมาณ vendor management การจัดการผู้ขาย and various operational processes และการดำเนินการทางปฏิบัติอื่น ๆ เดี๋ยวขออนุญาตแอบดูนิดนึงว่าเสียงยังอยู่ไหม ไม่ใช่อธิบายแล้วเพื่อนหายหมด เหลือพูดอยู่คนเดียวอย่างงี้ <laughs> เอออะ คือที่บ้านเนี่ยใช้เน็ตตัวแรงสุดแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ <laughs> อยู่ในอยู่ติดทะเลแล้วกัน ไม่อยากจะใช้คำว่าถิ่นทุรกันดารเพราะอะไร เพราะว่าตัวเองอะทำงานทำงานเก็บเงินแล้วสุดท้ายอยากไปไหน อยากไปทะเล <laughs> แต่เราอยู่ริมทะเลแต่เราเน็ตไม่ค่อยเสถียรเลยนะคะ โอเค <laughs> อิจฉาเลยใครอิจฉาใครเนี่ย <laughs> อ่ะต่อไปนะคะอ่ะต่อไปคำว่า merger นะคะ merger ก็คือการควบรวบกิจการนะคะ acquisition นะคะ acquisition ก็คือการเข้าซื้อกิจการนะคะ growth challenge นะคะ challenge growth แปลว่าเติบโต high แปลว่าสูง replacement การทดแทนการแทนที่ project โครงการนะคะ improvement นะคะ improvement คือการพัฒนานะคะอ่ะ schedule on schedule ท่องเป็น on schedule ไปเลยละกัน schedule ก็คือตรงเวลาตามเวลา on budget ตามงบประมาณ alignment นะคะก็คือ alignment with นะคะเหมาะสมกับเนาะเหมาะสมกับ strategy กลยุทธ์นะคะโอเคกลยุทธ์เนาะ I would appreciate ฉันมีความขอบคุณนะคะฉันขอขอบคุณฉันแบบแบบเออปลื้มปริ่มใจ appreciate เนี่ยนะคะประมาณนั้นเนาะอ่า opportunity นะ opportunity ก็โอกาสนะ organization ก็องค์กรนะคะ skill ทักษะนะคะ benefits ผลกำไรนะแล้วก็ไม่มีละนะคะนี่คือคำศัพท์ทั้งหมดที่มีถือว่าเยอะเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเราแบบได้คำศัพท์ในการอ่านจดหมายรอบนี้เนี่ยจดหมายฉบับหน้ามันก็ใช้คำวนเวียนอยู่แค่นี้แหละอาจจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยแต่พี่โจแบบค่อนข้างจะมั่นใจเลยถ้าตัวเองอ่านจดหมายหลายๆฉบับเนี่ยตัวคำศัพท์มันก็แบบจะไม่ได้ต่างจากนี้เยอะอะมันจะไม่ได้ออกไปแบบแหวกโลกไปจากนี้เลยนะคะพี่โจก็เลยแบบว่าวิชามารที่พี่โจเขียนเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมเลยแหละนะคะแล้วก็ผลการตอบรับดีมากนะคะดีเสมอต้นเสมอปลายตอนนี้ปีที่สามแล้วนะคะปีที่สามแล้วที่พี่เจออยู่ตรงนี้เนาะโอเคนะคะวันนี้เรามีคำถามไหมตัวเองมีคำถามไหมมีคำถามไหมเอ่ยค่ะก็ถ้าไม่มีคำถามนะคะก็ขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ